โดยทั่วไปเรื่องน้ำดื่มเนี่ยผมเชื่อว่าทุกท่านก็คงจะรู้จักดี น้ำดื่มที่เวลานี้ มีในท้องตลาดก็จะเป็นน้ำดื่มทั่วไป แต่วันนี้เราจะมาคุยเรื่องน้ำไอวอเตอร์น้ำไอวอเตอร์มีคุณสมบัติที่แตกต่างจากน้ำดื่มทั่วไปก็คือน้ำไอวอเตอร์มีคุณสมบัติสามประการ ประการที่หนึ่งน้ำไอวอเตอร์เป็นน้ำ nano water นะครับคำว่า nano water เป็นน้ำที่มีกลุ่มโมเลกุลเล็กซึ่งเป็นประโยชน์ในเรื่องของการดูดซึมกับในเรื่องของการเสริมสร้างให้ร่างกายเราแข็งแรง ขณะเดียวกันในน้ำดื่มไอวอเตอร์ก็มีคุณสมบัติก็คือมีออกซิเจนเยอะ ซึ่งการที่มีออกซิเจนเยอะจึงก่อให้เกิดการซ่อมแซมฟื้นฟูให้ร่างกายเราแข็งแรงฟื้นจากโรคภัยไข้เจ็บกลับสู่สภาพปกติหรือใกล้เคียงปกติ ในขณะเดียวกันคุณสมบัติข้อที่สามก็คือมีแร่ธาตุมากมากชนิดซึ่งในแร่ธาตุแต่ละชนิดนั้นมีประโยชน์ต่อร่างกาย ซึ่งงานการวิจัยของคุณสมบัติของน้ำทั้งสามคุณสมบัตินี้ก็ได้ผ่านการวิจัยของนักวิทยาศาสตร์ของชาวญี่ปุ่นคือดอกเตอร์มาซารุอิโมโตะกับดอกเตอร์ฮิโรโตชิยามาคาชิจนท่านได้เขียนเป็นตำราออกมานะครับและอีกท่านหนึ่งก็คือดอกเตอร์หลี่หวนปิงชาวไต้หวัน ดอกเตอร์หลี่หวนปิงนั่นก็เป็นแพทย์ทางเลือดนะครับได้ทำการวิจัยค้นคว้าเกี่ยวกับน้ำไอวอเตอร์ตัวนี้เป็นเวลาหลายสิบปีนะฮะแล้วก็จนท่านได้มีการผลิตวิจัยออกมาเป็นเครื่องกรองน้ำไอวอเตอร์เพื่อให้ได้น้ำไอวอเตอร์ดังที่เราต้องการนะครับจนปัจจุบันเราสามารถใช้น้ำดื่มไอวอเตอร์ตัวนี้มาเสริมสร้างให้ร่างกายแข็งแรงเอามาชะลอความแก่และก็ทำให้เรามีความสวยความงามความหล่อตามมานะครับ